ค่ะรายการต่อไปเราจะมาทำการติดตั้งโปรแกรม Crystal Report กันนะคะ ซึ่งก่อนเราจะทำการพิมพ์รายงานต่างๆ ต่อจากนี้คือเราต้องติดตั้งโปรแกรมก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราดาวน์โหลดมานะคะ จากนั้นเราก็จะเมื่อเราโหลดเสร็จนะคะ เรามากดปุ่ม Set Up ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วกดที่ไอคอนค่ะ กด yes กด yes เรื่อยๆนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่เมนูเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็มาทำการบันทึกรายการต่อเลยนะคะ คือรายงานยื่นแจ้งผู้ประกันตนที่ยังไม่เคยมีบัตรประกันสังคมนะคะ ให้เราพิมพ์เสิร์ชเมนูเป็นโค้ดย่อเลยนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียดแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปสหนึ่งขีดศูนย์สามนะคะ แล้วเปลี่ยนวันที่ค่ะ เป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองห้าห้าแปดค่ะ ถึงวันสิ้นเดือนนะคะ แล้วก็ลงมานะวันที่ให้เปลี่ยนเป็นวันสิ้นเดือนค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ อ่า ก็จะขึ้นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาให้นะคะ ก็จะมีผู้ประกอบการบริษัทดีและเก่งจำกัดค่ะ ข้อมูลผู้ประกันตนนะคะ ก็จะมี งามจริงดี นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ค่ะ จากนั้นกดออกค่ะ Cancel ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพงดหนึ่ง ให้เราไปที่ Search เมนูนะคะ พิมพ์โค้ดค่ะ P H T A X N ค่ะ ก็จะขึ้นแบบยื่นรายงานภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะคะ พงดหนึ่ง แล้วก็มาเปลี่ยนเหมือนเดิมค่ะ เลือกเดือนทับปีค่ะ เป็น ศูนย์สองสองห้าห้าแปด วันที่จ่ายเงินเดือนนะคะ ก็คือสิ้นเดือนค่ะ วันนำส่งก็คือวันที่สิ้นเดือนเหมือนกันนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แบบก็จะขึ้นมาให้นะคะ ก็จะมีชื่อบริษัทที่อยู่ แล้วก็รวมเงินได้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งค่ะ ก็เป็นยอดรวมสุทธิ ดังนี้นะคะ ให้เรากด close เครื่องหมายตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการปิดรีวิว เอ้ย เพื่อเป็นการปิด report ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นใบแนบพงดหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์โค้ดที่ Search เมนูเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนช่องวันที่พิมพ์รายงานค่ะ แล้วก็วันเป็นวันสิ้นเดือนนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ใบแนบพงหนึ่งนะคะ ก็จะมีลำดับที่หนึ่ง นางสาวสุขใจเก่งมาก สอง นายดีจริงแน่นอน และสาม นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ก็จะมียอดรวมเงินได้และภาษีนำส่งนะคะ เก้าหมื่นห้าร้อย บาท แล้วก็จำนวนเงินภาษีหัก สามพันหกร้อยสี่สิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วเราก็กด close เพื่อออกจาก Report View นะคะ ต่อไปคือแบบแสดงรายการนำส่งเงินสมทบ สปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ส่วนที่หนึ่งค่ะ พิมพ์โค้ดใส่ในช่อง Search เมนูค่ะ เมื่อขึ้นรายการมาให้เราคีย์ข้อมูลนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่ ศูนย์สองสองห้าห้าแปด แล้วก็ระบุวันที่นำส่งนะคะ ให้เป็นวันสิ้นเดือนค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แบบแสดงแบบก็จะแสดงมาให้นะคะ คือแบบรายการแสดงการส่งเงินสมทบค่ะ ก็จะมีหนึ่งเงินค่าจ้างทั้งสิ้น แปดหมื่น บาท เงินสมทบผู้ประกันตน สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท เงินสมทบนายจ้าง สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท และก็รวมเงินสมทบที่นำส่งทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย บาท จำนวนเงินผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบก็คือ สาม คนนะคะ หน้าตาแบบฟอร์มจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กด close เพื่อออกจาก Report View เหมือนเดิมค่ะ และรายการสุดท้ายนะคะ รายละเอียดการนำส่งเงินสมทบ สปส หนึ่งขีดสิบ ส่วนที่สองนะคะ ให้เราพิมพ์โค้ดใน Search Menu ค่ะแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนวันที่เหมือนเดิมค่ะระบุวันที่นำส่งก็คือวันสิ้นเดือนเหมือนเดิมนะคะค่ะ ส่วนที่สองก็จะคล้ายกับส่วนแรกเลยนะคะ แต่ว่าจะมีความสั้นกว่า ก็จะมีคอลัมน์ลำดับ แล้วก็คอลัมน์เลขประจำตัวประชาชนค่ะ แล้วก็คำนำหน้าชื่อนาม ค่าจ้างที่จ่ายจริง เงินสมทบผู้ประกันตนค่ะ ซึ่งจะรวมสำหรับค่าจ้างเดือนกุมภาพันธ์เดือนปัจจุบันนะคะ ที่เราได้คีย์ข้อมูลไปค่ะ จากนี้ก็เป็นอันเสร็จการพิมพ์รายงานต่างๆแล้วนะคะ